ใครจีบใครก่อน
ผมครับ
เริ่มต้นเลยเหรอ
ก็คือเหมือนเหมือนเรารู้จักเขาอยู่แล้ว
ไอจีมันต้องจีบยังไงวะเออ
เรารู้จักเขาอยู่แล้ว รู้จักเขาอยู่แล้ว แล้วเหมือนแบบผมก็โสดใช่ไหมพอโสดเสร็จปุ๊บเหมือนมีโอกาสได้แบบเหมือนพูดคุยกันอะไรเงี้ย
อ่า อืม เออก็ feel เป็นเพื่อนกันก่อนถูกป่ะ
เป็น feel เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยใช่
คุยยังไงวะกับผู้หญิงที่โพสอย่างเงี้ย
ไม่แต่คือเขาก็มีมุมที่แบบเป็นคนปกติไง
มันมีมันมีไหมมันมีไหม
มีมีมีคือเขาเป็นสายคอนเทนต์ก็จริงอะไรเงี้ยคนจะมอง look เขาว่ามันจะ fierce fierce แบบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือ
เออเออ ติงตอง
มันก็ไม่เชิงนะ คือเป็นคนพูดคุยรู้เรื่องคุยแบบเข้าใจง่ายอืม
อืม แต่วันที่กูเห็นแล้วกูรำคาญตามากที่สุดคือวันที่เขาทำเค้กให้กันกูรำคาญเขาเป็นคนอย่างนั้นหรอเป็นคนแบบนั้นหรอ
เขาบอกว่าเป็นเค้กก้อนแรกด้วยเขาไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนเขาแค่อยากจะทำให้ในวันเกิดเรา ถึงบอกว่าบางทีเขาเขาแบบ เขาเขาจะมีเซอร์ไพรส์อ่ะเขาจะมีอะไรบางอย่างที่แบบเออเออมันดีนะอะไรเงี้ย
มันมีมุมเนาะ อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะจ๊ะซานิเบาได้เบาแล้วก็ดูคลิปอื่นได้ตรงนี้ค่ะ